เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวจะมาส่องไอดีผู้เล่นเมื่อปีที่แล้วนะ เอาไม่ใช่ไอดีส่องตามหาผู้เล่นปีที่แล้วในต่างชาติ เห็นในคลิปต่างชาติในจากช่องพี่แท็บเกมเพย์ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ ไอดีนี้ เดี๋ยว ซูเปอร์โนวา 7เดี๋ยวขอพิมพ์ก่อน ซูเปอร์โนวาเซเว่น เอ้คนนี้ เราดูว่าส่องอยู่ไหน ก็นี่ไงคนนี้ไงเราโหเลเวล13ใช่ไหมโหไอดี นี้ไอดีเป็นโห สุดยอดเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูผู้เล่นต่อไปนะ รอนคาต้า รอนคาต้า ไม่ใครเชิญเพื่อนมาวะ ใครเชิญเพื่อน รอนคาต้า คนนี้ใช่แหละเดิน เอาทำไมไม่ขึ้นอ่ะ ขอใหม่ดิ เฮ้ยมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นนะ จริงด้วย ขอเข้าใหม่ เดี๋ยวขอลองดู เฮ้ย มันไม่เห็นเลยเฮ้ย มาเดี๋ยวมาดูผู้เล่นต่อไปนะมาอันนี้มันอาจจะไม่ขึ้นนะต้องเข้าใหม่นะมันอาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเห็น ดูส่องดูผู้เล่นมันไม่ เห็นหน้าจอเลยจออาจจะดับก็ได้ อีบูบีคลี อีบูบีคลี ไอคนนี้น่าจะใช่แหละเดี๋ยวขอ โอ้โห โอ้โหอันนี้ ไอตัวนี้ผมนะอันนี้มันเป็นอาดัมนะ โหสิทธิ์ขั้น00โอ้โห โอ้โห อันนี้นะ โหอันนี้อาจจะเขาเลิกเล่นไปแล้วเกมอาจจะไม่สนุก เมื่อปีที่แล้ว โอ้โห โอ้ฮะใครหาดูยากนี่ต้องดูชื่อก่อนนะ นี่ อันนี้เพิ่งหมุนไปนะ นี่ เดี๋ยวมาดูผู้เล่นต่อไปนะครับผม PG Earth TG เออ คือคนนี้น่าจะใช่ ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย คนนี้ใช่ เฮ้ย อันนี้เพิ่งอาจเขาอันนี้เขาเลิกเล่นไปแล้ว Free Fire อาจจะเขาเกมไม่สนุกก็ได้เนาะ นี่อาจจะเลิกเล่นไปแล้ว เขาอาจจะเลิกไปแล้วเลิกเล่น เพราะเกมมันอาจจะไม่สนุกก็ได้ ต้องดูชื่อให้ดีๆก่อนนะ ก็อ่ะจะส่งตัวต่อไปนะครับผม Walk Test Walk Test ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม โหอันนี้เล่นถึงเลเวล7เฮ้ย คนนี้น่าจะขึ้นแหละ โอ้โห อันนี้เหมือนกันเลยโรบอท เมื่อปีที่แล้วนะ ไอคนนี้อาจจะเลิกเล่นไปแล้วนะ เพราะว่าเกมไม่สนุก โอ้โห เติมเป็นสีขั้นสูง ขึ้นขั้นราชา โห อย่างนี้ยังไม่เติม เดี๋ยวมาส่งดูผู้เล่นต่อไปนะครับผมดู เลย ไซมอน ไซมอน คนนี้ ไอ้ใช่โอ้โหเลเวล1เฮ้ยมันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นอ่ะเราขอลองอันใหม่ดิ เข้าใหม่ดิ เฮ้ย มันไม่ขึ้นจริงด้วยโห อันนี้ใครส่องหาดูยากนะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้มันไม่ขึ้นนะ โห อันนี้มันอาจจะ เดี๋ยวมาส่องผู้เล่นต่อไปเลยนะครับผม จีนายวูซู โอเค แล้วก็จี นี่ มันจะ ลองเอาใหม่ดิ แล้วเอาใหม่ เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นวะ อ๋อตัว โทษทีพิมพ์ผิด เฮ้ยคนนี้น่าจะใช่มั้ง ใช่ไหม เฮ้ยแม่งมันขึ้น โอ้มันไม่ขึ้น มาเดี๋ยวมาดูต่อไปนะ จี๊ด จี๊ด 1ตัว E 3 3แล้วก็ 4 5นี่คนนี้น่าจะใช่ นี่ใช่เปล่าเนี่ย ตัว E เฮ้ยน่าจะใช่ โอ้โหเล่นถึงเลเวล6เฮ้ยมันไม่ขึ้นจริงด้วย เฮ้ย เหมือนเลย เดี๋ยวดูเล่นต่อไป บูซู1337บูซู1337เฮ้ยคนนี้น่าจะใช่ ใช่ไหม เฮ้ยคนนี้น่าจะขึ้นดิโอ้โห โหแรงบอล อันนี้ยังไม่ได้เติมเลยสิขั้นสูงหก อันนี้มันเป็นบอทนะ เดี๋ยวมาดูผู้เล่นต่อไปเลยนะผม โซกิสโลต โซ กิ สโลต ใช่ไหม เฮ้ยใช่โอ้โหเลเวล1อุ้ยมันไม่ขึ้นจริงด้วยเฮ้ย เห็นไหมมันอาจจะไม่ขึ้นเลย อันนี้ใช่จริงด้วยอาจจะไม่ขึ้น เรามาดูผู้เล่นต่อไปเลยนะผม ไปกันเลยไป คูซู2003เดี๋ยวดูต่อคูซู2003เฮ้ยคนนี้น่าจะใช่มั้ง อันนี้เขากลับมาเล่นนะ แล้วคนนี้ใช่จริงด้วยนะ โหแคน อันนี้เขาอยู่แคนนะ โหเขาเติม เดี๋ยวมาดูผู้เล่นต่อไปเลยนะ ครับผม ไป พิทริก โอ007เอาดู พีทีโอ พิ ทิก 007 คนนี้น่าจะใช่จริงด้วย เฮ้ย มันไม่ขึ้นจริงด้วย อาจจะไม่ขึ้นมั้ง มาเดี๋ยวมาดูผู้เล่นต่อไปเลยนะ ดูกันเลย ปอลิก้า27ปอ ลิก้า อะไรนะ07 27เอ้ยคนนี้น่าจะใช่จริงด้วย ไอ้คนนี้ใช่ไอ้นี้ ไอ้ตัวนี้มันเป็นบอทนะ ที่ยิงบอทไปแล้วนะไอ้คนเพื่อน แต่เพื่อนโดนยิงบอทไปแล้วเนี่ยเพื่อนยิง บอทเลยเดี๋ยวมาดูผู้เล่นต่อไปเลยนะผม ทิมมี่ซาว ทิมมี่ซาว ไอ้คนนี้น่าใช่จริงด้วย เฮ้ยใช่ใช่ใช่ อันนี้ที่ยิงไปแล้วนะยิง พี่แท็บเกมเพย์ยิงไปแล้ว ไอ้คนนี้อาจจะเขาเลิกเล่นไปแล้วโห เดี๋ยวมาดูสิกัน21อันนี้21 404 67 73 27 81 68 2 1 9 0โอ้โหเขาเติม เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ ผู้เล่นต่อไปเลยนะผมมาดูกันเลย เอ็กเจอร์02เอ็กเจอร์02ใช่ใช่คนนี้ ใช่ไหมเฮ้ยคนนี้ใช่เอ้ยโอ้ถือปืน M4 มีสิกระสูงแล้ว47 1 108 8 53 29 2 3 5 3โอ้โห0โอ้โหเขาเติม โหเขาเติม เขาเติม แต่นี่อาจจะเลิกเล่นไปแล้วเดี๋ยวมาดูไอดีต่อไม่ใช่พูดทุย ผู้เล่นต่อไปนะผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะ ไอแทง ไอแทง ไอซ์ แทง ไม่ใครเชิญเพิ่มมาวะ ตัวคอรบกวนหน่อยดิ ตัวคอส่ง ไว้เพื่อน ขอตัวก่อนเอ้ามันไม่ขึ้น มันอาจจะจอดับได้นะเดี๋ยวมาดูผู้เล่นต่อไปนะ บอส อันนั้นกี่อยู่เลย อักษรอยู่ 1 2 3 4 4บอสซู ไม่ใช่เปล่า ใช่เปล่า ไอตัวบี ไม่ใช่มั้ง คนนี้ใช่เปล่า ไม่ใช่อันนี้เลเวล5นะ เอ้าจอมันดับเฮ้ยจอมันดับ มันอาจจะดับก็ได้เนาะไอดีมันเป็นไอดีบอทนะ มาเดี๋ยวมาดูผู้เล่นต่อไปนะ ผู้เล่น ซิล33ซิล33ซิล33คนนี้ไอ้นี่น่าจะใช่ โหไอดี อันนี้เดี๋ยวมาดูสิกสูหน่อย62 3 3 7 6 0โอ้โหเขาเติม สิขั้น อันนี้เขาเก็บสิทธิ์ขั้นสูงมานะเขาเก็บ อันนี้อาจจะเขาเลิกเล่นไปแล้วเนาะอาจจะเขาไม่เล่นแล้วเนาะอันนี้เขาเล่นเกมอาจจะไม่สนุกเลย เขาเล่นเกมอะไรสักอย่างเลยที่ไปเล่นเกมอะไรสักอย่าง เลยเดี๋ยวมาดูผู้เล่นต่อไปนะครับผม เมโลดิ22เม โลดิ22ใช่ไหมเอ้ยใช่ เฮ้ามันไม่ขึ้นเอ้า อันนี้อาจจะไม่ขึ้นก็ได้เนาะ ใครส่องดูหายากเลยนี่มันเป็นผู้เล่น บอทนะ มันก็จอมันอาจจะไม่ขึ้น แต่เคยส่องแล้วอาจจะไม่ขึ้นเลย เรามาดูผู้เล่นต่อไปนะ ครับผม เดดแมน81 เดด แมน 86เอ้ย ใครเชิญเพื่อนมาวะ ใครเชิญเพื่อน ขอรบกวนหน่อย นี่ใช่เปล่าก็ไม่รู้ น่าจะอันนี้ไม่ใช่81โอ้โหพูดผิดทุย พูดผิด ใช่ปะ อันนี้ในประเทศของประเทศตุรกีนะ โหมีฉายา เอศูนย์โหสิกัน00นะมาดูผู้เล่นต่อไปกันเลยนะครับผม F F F อิ ลิ อัพ อันนี้มันอ่านถูกเปล่าเนี่ยดู เอ้ยเดี๋ยวขอรบกวนก่อนนะ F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  ใช่เปล่าไม่รู้ ใช่มั้ง I I I คนนี้น่าใช่ อันนี้ L4 อ้าว แม่งจอไม่ขึ้น นี่ อันนั้นมันไม่ใช่นะไอคนนี้ มันอาจจะไม่ขึ้นเลยแหละอันนี้ ใครส่งอันเนี้ย หาดูยากเลยเดี๋ยวขอดูมาดูคนต่อไปเลยนะผู้เล่น อาร์แมน นี่อันนี้ผมไปเจอมานะ คนนี้อันนี้อาจจะเลิกเล่นไปแล้วนะเขาเลิกเล่นแล้วเขาไม่เล่นเดี๋ยวมาดูผู้เล่นต่อไป Destroyer 321 Destroyer 2อ้าวไม่ใช่321ทุยพูดผิด เฮ้ย มัน โหเหมือนกันเลย มันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้เนาะเห็นไหม มันเป็นผู้เล่นบอทนะ เดี๋ยวมาดูผู้เล่นไปเลยนะครับผม นี่ สิ กา ไอคนนี้นะผู้เล่นไอคนนี้นะผมไปเจอมา นี่คนนี้บอทนะ ผู้เล่นบอทนะ ผู้เล่นอย่างเรานี่ คงต้องดูดีๆ ดูชื่อก่อนนะนี่นี่นี่ สีขั้นสูงศูนย์ มา ก็จะประมาณนี้นะ ก็สำหรับที่ใครอยากฝากลืมกดไลค์แชร์ อันนี้ผู้เล่นเยอะเลยขี้เกียจนะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ถ้าที่สำคัญคืออย่าลืมไปกดติดตามช่องผมด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมก่อนนะอย่าลืมนะไลค์แชร์ subscribe กำลังใจ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม